รายการต่อไปนี้เป็นรายการเหมาะสมสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ
แล้วเหล็กกลมอ่ะ
มาแนะนำนะครับ เจ้ารถกับข้าวนะครับแปลงโฉม
เฮ้ยเอาอย่างนี้เลย
ครั้งใหญ่นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในการแปลงโฉมครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามช่างเอ็มกันนะครับ ว่าเริ่มทำอะไรไปแล้วนะครับ แล้ว มีอะไรเป็นตัวไฮไลท์ของรถกับข้าวคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าตอนนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวเจ้ารถกับข้าวให้ดูกันนะครับ ว่ากำลังทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ช่างเอ็มครับ ตัวนี้รถกับข้าวปกติมันเป็นเครื่องของวิโก้ถูกต้องไหมครับ
ก็ครับนู่นเครื่องเก่าวางไว้ตรงนู้นแล้ว
อ๋อตอนนี้ โปรเจกต์ใหม่ของรถกับข้าวนี้หัวใจเครื่องอะไรครับ
เครื่องดีแม็ก
โอ้นี่เลยนะครับ ดีแม็ก นะครับ วางลงไปแล้ว ข้ามสายพันธุ์ไปเลยนะครับ เสียวินัยเขาบอกว่าข้ามสายพันธุ์เลยครับ นะ
คือเวลาเราเตรียมเมื่อไหร่ไงจะได้เตรียมไป
คันเดียวเลย
เดียวไง
คันเดียว
อืม
เพราะเครื่องทุกคันมันเป็นเครื่องดีแม็กหมดไง
แล้วเกียร์อะไรครับเนี่ยตอนนี้
เกียร์คาโดเหมือนกัน
คาโดตัวตัวเดิมไหม
ใช่คาโด
อ๋อตัวนี้นะครับ
นี่แล้วเราจะมีนี้ด้วยนะเห็นไหมสังเกตไหมคุณนะ
ครับว่าไงครับ
คุณนะเห็นไหมเนี่ยมันมีอะไรออกมาจากนอกเกียร์
อะไรครับ มีอะไรออกมานอกเกียร์
อ่า ชี้ดูคุณมานะชี้ดู
พี ที โอ ไหมครับ
ใช
อ่๋อจะเป็นเกียร์
อ่าเรา หมกไว้ก่อนว่าเราจะทำอะไร
อะไร อ๋ออ่ะ
อันนี้เป็นความลับของทางร้านเรา
ครับ
เพิ่งคิดได้เมื่อวานนี้
ครับอืม ก็เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับส่วนตัวถังก็ใช่ไหมย่นไปอีก
ย่นหน่อยหนึ่งย่นไปหนึ่งขอ
ตัวตูด อ่าเดี๋ยวผมไปถ่ายดูนะครับ นี่ครับ ย่นเป็นหนึ่งขอนะครับหนึ่งขอหมายความว่าคือตะขอตัวนี้นะครับย่นไปหนึ่งขอนะครับปกติมีสี่ขอมีเท่าไหร่ห้าขอ
มาขอ
นะครับ ย่นความสวยงามมากโชคนี่เป็นโชคอะไรครับโชคหลัง
อะไรนะ
ฮอบบิทใช่ไหม
พักผิดได้
อ๋อฮอบบิทนะครับอันนี้ได้เครดิตมาจากพี่พงษ์ฮัมวี่นะครับ เสียหนึ่งจัดมานะครับ ส่วนวินไฟฟ้าอีกตัว ก็เป็น
นี่ก็เป็น
จิกปิ้นนะครับเป็นวินที่ใช้อยู่นะครับ ส่วนวินหน้าก็
วินหน้าก็น่าจะ
คิดว่าเป็น
ได้ เอ็ก พี
เอฟ พี นะครับวินหน้า
อาจจะไม่มีวินหน้านะคันนี้
อ๋อพอดูดูแล้ว
อาจจะมี อ่าคิดว่าไม่พังอ่ะ
อืม
คิดค้นใหม่แล้ว
อืม
มอเตอร์มันเปลืองเหลือเกิน
ครับ นี่ก็ถือว่าโอ้โหตัวนี้ก็ หนึ่งในตำนานของ offroad ของทีมร้านแงะเลยนะครับอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็น
อันแรกๆ
คันแรกๆนะครับเป็นรถกับข้าวนะครับแต่ตอนนี้ รถกับข้าวคันนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
แล้วนี่มาดูตรงนี้อ่า
อ่า นะครับอ่ามาชมกันครับเพื่อนๆ
เห็นไหมอ่าคานหน้านี้เราจะไม่เหมือนคานอื่นคนอื่นเลย
คานหน้าไม่เหมือนคืออะไรครับ
เราก็เลยเอาแขนของมัน
อ๋อใช่ใช่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม
เราครับเราเอาตัดต่อแขนใหม่
อ๋อ
อ่าแล้วใช้กระโปรงอ่าด้านหลังมาเป็นด้านหน้า
อืม สรุปนะครับเพื่อนๆเอาง่ายๆเลยคือกระโปรงตัวเนี้ยจริงๆมันกระโปรงด้านหลังแล้วมาตัดต่อแขนนะครับ
ไม่กระโปรงด้านหลัง อ่า เอามาใส่เป็นด้านหน้า
มาใส่ด้านหน้าสาเหตุอะไรครับอธิบายนิดนึง
คือ ปัญหาก็คืออ่าเฟืองจะไม่พังเลย
อืม
อ่าเพราะเฟืองมันจะไม่รูดเพราะเฟืองหลังมันใหญ่
อืม อ๋อคือกระโปรงหลังของเฟืองหลังเนี่ยมันใหญ่
ใหญ่ใหญ่มาก
ก็เลยเอามา
ทำเป็นเฟืองหน้าซะเลย
เฟืองหน้าซะเลย
อ่า
แล้วก็ต่อแขนใหม่นะครับเนี่ยแขน
ใช่ แล้วจะจะเด่นหน่อย
เออผมก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆคนไหนจะใช้วิธีนี้อยู่นะครับมีไหมคุณวินัยว่ามีไหม
ผมก็ว่ามีนะ
น่าจะมีนะ
อ่าน่าจะมี
น่าจะมีเออ
แล้วคันนี้ก็จะทำแปลกๆหน่อยคือ
เป็น
arm arm ข้างหนึ่งลิงข้างหนึ่ง
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพื่อความยืดหยุ่น
อ่าเพื่อนๆดูไหมนะฮะอาร์มก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้แล้วก็ลิงก์ข้างหนึ่ง
แล้วก็ขับบนถนนได้ดี ใช่
เออผมงงเลยนะเนี่ยอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับเนี่ยครับอาอาอาร์มอยู่ฝั่งโน้นนะครับอันนี้เป็นลิงก์หนึ่งอันมันดียังไงครับ
มันก็วิ่งบนท้องถนนได้สบาย
อืม
แล้วก็บิดตัวได้ดีแล้วเราใช้ของเดิมนะครับสปริงเดิมแปดศูนย์หมดเลย
ผมว่าเป็น มีปั๊ม stop
อ่า
นะครับ
ใช้สปริงเดิม
อยู่ด้านในเลย
ครับ
ปกติเขาจะอยู่ด้านนอกกัน
ใช่เอาใส่ในก็เลย
โอ้โหครับมีทำทำอะไรแปลกๆเยอะนะรถกับข้าวคันนี้เออและถามนิดนึงไอ้ตัวเนี่ย
อันนี้ไป
arm กับลิงก์เออ arm กับลิงก์เนี่ยคิด
มัน
คิดได้ยังไง
ผมว่ามันถ้ามันเป็นลิงก์ทั้งหมดเลยเนี่ยมันเวลาขับมันจะย้วย
อ่า
เวลามันเอียงขึ้นเขาหรือว่าแพงเนี่ยมันจะย้วยไปทางเดียวกัน
อ่า
อ่าพอเราใส่ตัวนี้ไปเนี่ยประคองมันจะไม่ย้วยละ
อืม
ไปคลองไปด้วยยืดได้ด้วย
อืม
ถ้าถ้าเราใส่ในช่วงล่างของอย่างเช่นคันนี้
อันนี้เป็นลิงก์หมดเลย
คันนี้ก็เป็นลิงก์แต่มันไม่ย้วยสูงด้วยนะมันใช้ตัวนี้ไงครับ
สีส้ม อ๋อ
เนี่ยครับตัวนี้เกาะหน้ายิงไปหลัง
พูดง่ายๆคือเอามาช่วย
ได้เอามาช่วยไม่ต้องไม่ต้องทำช่วงนี้
ไม่ต้องทำกันเขาเรียกอะไรนะ
กันโคลง
กันโคลง
ครับกันโคลงของอันนี้มันจะยาวมาถึงนี่เลย
อืม
มาดึงกันหลัง
ใช่อันนี้นะครับอีส้มนะครับที่เคยรีวิวให้ดู
อ่าเนี่ย
นี่ลิงก์มาถึงด้านหลังเลย
มาดึงมาดู มันไอ้ไม่ตัวนี้เขาเรียกว่ากันโคลง
กันโคลงนะครับ
ตัวมายิงสีเทามาเกาะของ
อืมอันนี้มันก็พูดง่ายๆคืออุปกรณ์มันจะเยอะหน่อยแต่
กัน เยอะหน่อย
รถกับข้าวเนี่ย
น้อยเลย
น้อยเลยนะครับไล่เบาไปด้วยในตัว
ใช่ ใช่
นะครับ
อันนี้ก็จะ ทำให้วิ่งมาท้องถนนได้ดีแล้วก็รถมันจะไม่เอียง
อืม มีหลายอย่างเลยนะครับแปลกๆที่รวมมาอยู่ในคันนี้
โช้คเราก็อยู่ด้านนอก
อืม
นี่โช้คก็ไม่ยาวมากอันนี้มันเพราะว่ามันเป็น arm นี่มันจะยืดหยุ่นไม่ค่อยได้ดี
อืม
ปั๊มนี่เราก็เอาไว้ข้างในเลย
เออแปลกมากเลยนะครับปั๊มไว้ข้างในนะครับ เพื่อนๆก็สงสัยกันนะครับว่าทำไมทำแหวกแนวนะครับ มันก็เป็นการที่เอาจุดบอดของแต่ละคันนะครับใช่ไหม
นะ สามสี่คันที่เราทำเนี่ยมารวมกันคันนี้
มารวมเป็นคันนี้
แล้วลงทุนน้อยเพียงกัน
ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันว่า
อะไรเยอะ
การดัดแปลงนะครับแบบนี้ มันจะดีกว่ายังไงนะครับ
เพราะว่าที่เราใช้กระโปรงหลังเนี่ย เพราะเราจะใช้ยางสามสิบแปดเอ่อสิบห้ามาใส่อันนี้
อ่า
แต่มันก็สูง ก็เลยเฟืองแตกเฟืองอะไรนี่คงจะไม่มีปัญหาอะไร
อ่า อืม แต่ตัวกระโปง ตัดต่อกระโปงเนี่ยผมว่า ไม่เคยเห็นนะ
ก็
หรืออาจจะมีก็ได้นะยังไงเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มานะ
ก็เนี่ยกระโปรงกระโปรงกระโปรงหน้ากระโปรงหลังเท่ากัน
นะครับ
เท่ากัน เฟืองก็ใช้เฟืองตัวเดียวกันแปดสามเก้าเหมือนกันก็เลย
ข้อดี
เวลา
เวลาเสีย
เราเวลาเสียก็จับเอาเฟืองไปตัวเดียวก็จับยัดหน้าหลังได้เลย
พูดง่ายๆคือซื้อเฟืองมาตัวเดียวเลยจบถ้าถ้าหลังเสียก็ใส่หลังถ้าหน้าเสียก็ใส่หน้า
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้เอาวะเอาเว้ยเอาเว้ยโอ้
ใช่
รถกับข้าว
ข้าว
นะครับส่วนตัวถังนี่ไม่ใช่ตัวถังเดิม
ตัวถังเดิมครับ
ตัวถังเดิม
เดิมเดิมหมดเลย
เดิมๆหมดเลยมีย่นตูดนะครับ ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ที่บอกนะครับ
พาโด
เกียร์พาโดนี่เป็นเกียร์ที่ทนจริงๆนะครับ
ทนทน
เพื่อนเพื่อนๆครับทนจริงครับพาโดเนี่ยยอมรับเลย
ถูกมาก
มันรองรับแรง torque ได้ได้สูงอ่ะฮะ ยิ่งเพื่อนๆนะครับวางเครื่องอีซูซุนะครับส่วนใหญ่นะครับ torque มันจะสูงนะครับ ถ้าใช้กับเกียร์ตัวนี้ก็รองรับเลยนะครับ ถ้ายิ่งทำช่วงล่างดีๆก็น่าจะแน่นปึก นะครับ
แล้วนี่วางใหม่ก็ มันจะ
คันนี้คิดว่า
นี่ดูดู
ใส่เครื่องอีซูซุแล้วเนี่ย กี่โบครับ
บวกคู่ครับ
โบ
เท่ากับคันเจ้าคุณปู่คันนู้นนะสเต็ปเดียวกัน
อ๋อ ครับ ก็น่าจะเร็วๆนี้เนาะจะได้ยนโฉม ในการ
สังเกตดูอันนี้ก็ปรับเปลี่ยนด้วย
ท่องเที่ยว
ให้เกียร์เนี่ย มันมันตรงกลาง ข้างหน้าก็ตรงนะครับเนี่ย
อืม
เออมันพี่ๆก็บางทีอ่ะมันเฉียง
เพราะอะไรครับ
ก็เราปรับมันให้มันเข้าหากันเลยให้ตรงกันเลย
อืม
บางคันก็จะออกซ้ายออกขวาแล้วตัดตรง
อืมนี่ก็เป็น
เวลามันบิดอย่างเงี้ยมันจะไม่หลุดเอาแล้วก็ขับได้ดีแล้วขับได้ดีกว่า
อืม ก็คือตัวนี้นะครับตัวเพลาตัวนี้ที่
ใช่
ลิงก์ไปโน่นนะครับ
มันตรงกัน
แล้วก็ข้างตรงกันหมดเลยนะครับเนี่ย
ใช่
เออดีไหม มันอยู่ที่การตัดต่อด้วยนะ
ใช่
อืม ไส้ใน
อันนี้ก็ส่วนมากมันก็ใช้อะไหล่เดิม
ไส้ในคิดว่าจะเป็นไงไส้ในตัวนี้
ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นเดียวกับของ
ไส้ซิ่งเลย
ไซซิ่งทั้งหมด ของเจ้าคุณปู่นั้น
อืม ครับ
เพราะว่าสองโบแล้วมันไม่พังเลย
ไอ้ที่เห็นอยู่นี่ตอนนี้พวกอินตรงอินเตอร์เนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เครื่องของมันนะ
ไม่ใช่เครื่องของมันเครื่องมันอยู่ตรงนู้น
อืมอันนี้มาทำบล็อกก่อน
ใช่มาทำบล็อก
เครื่องที่โมแล้วนะครับกองอยู่ทางโน้นนะครับด้านหลังของจอของเรา เอาแล้วเอาแล้วนะครับ
ก็เดินไปดูได้ เหลือหน่อยเดียว แต่ก็โอเคความแรงได้แล้วมันไม่พังก็จบ
ผมว่าไอ้กระโปงเนี่ยครับ มันน่า น่าถึกทนแน่นอนเลยดูแล้วเนาะ
มันใหญ่เท่าข้างหลังข้างหลังที่ขับมาก็ไม่เคยพังสักที
ใช่ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นข้างหลังเฟืองแตกระเบิด
ใช่เพราะว่ามันเป็นเครื่องซิ่งหมดแล้ว
อืม
มันก็เลยไม่ไม่เสียหาย
ข้อมันใหญ่ด้วยนะเฟืองหลังเอามาใส่หน้า
แล้วก็พวกนี้เราก็เดิมๆเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรรถกับข้าวเดิมคือรับล่างวักวงกัน
อ๋อ
กันหลุดกันแตกกันเสียหาย
อืม
ก็บล็อกเดิม อะไรก็อะไรเดิมเดิม
ก็คิดว่าคันนี้จะต้องเป็นยางสามแปด
สามแปดจุดห้าครับ
สามแปดจุดห้านะครับ
ก็เอาของคันนู้นมาใส่ไอ้คันนู้นจะใส่ยางอันนี้แทน
อืม อืมไอตุ่นน้อย
นี่แล้วนี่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 ดูไปป่าที่ไรชอบหลุดใช่ไหม
เออผมสงสัยอยู่ครับเห็นโพสต์ไปอยู่นะครับในไลน์กลุ่มเอ้ยในในไลน์กลุ่มนะครับ
อ่า เป็นไง
คือเดี๋ยวก่อนเพื่อนๆบางคนงงนะครับอันนี้มันจุ๊บจุ๊บยางในหรือยังไงฮะ
อันนี้จุบยางในครับ
อ่าจุ๊บยางใน
ครับถ้ายางในขาดพวก
อ่า
ไอ้จุ๊บนี้ก็สามารถที่จะเติมลมเข้าไปในยางโดยที่มียางในได้
ขาดปั้วแล้วลมมันไม่ออกทางจุ๊บเหรอครับ
ก็ลมก็ออกไปแต่ว่ามันมีไส้ข้างในอยู่
อ๋อเป็นวาล์วดักไว้
ไว้ดับไว้ใช่
อ๋อเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยรถคันนี้ นะครับ เพื่อนๆจะงงกันสิครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลักการง่ายๆก็คือยางในเมื่อไหร่เมื่อไหร่ยางในรั่วนะครับ
มันส่วนมากมันจะหลุดขอบ
หลุดขอบ
มันมันจะอย่างเงี้ยคล้ายๆว่าเหยียบเสร็จแล้วยางเนี่ยมันเลื่อนมันจะขาดแต่จุ๊บยังอยู่เงี้ยเราก็เติมนี้ได้
อืม อืมโอ้โหคันนี้แม่งยอมรับเลยนะครับดัดแปลงหลายอย่างเลย นะครับ
พูด
อ่ะเพื่อนๆครับเดี๋ยว อีก
เออ
นานไหมครับช่างเอ็ม จะเสร็จคาดว่า
ประมาณ สามเดือน
อีกสามเดือน <laughs> ทำวันละเล็กละน้อยนะครับเพราะว่ารถที่นี่มีจอดหลายคันนะครับนู่นออสร้อยเมตรนะครับ ตัวนี้รถกับข้าว แล้วก็ตุ่นน้อยตุ่นน้อยตามด้วยเสือน้อยตามด้วยอีส้มนะครับอีส้มนั่นนะครับแต่คิวตอนนี้เป็นคิวของ รถกับข้าวนะครับ เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวจะได้ยนโฉมกันว่าไอ้สิ่งที่ทางทีมร้านแงะนะครับ ทางคุณวินัยเนี่ยกับช่างเอ็มได้ดัดแปลงไว้นะครับว่ามันจะใช้ได้จริงไหม เดี๋ยวมาดูกันแต่ผมบอกได้เลยว่า เราเอาประสบการณ์แล้วมาดัดแปลงแก้ไขใหม่นะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ว่าเสร็จเมื่อไหร่แล้วเข้าป่าเมื่อไหร่นะครับส่วนคลิปนี้นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวให้คุณวินัยปิดคลิปแล้วกันนะครับฝากเพื่อนๆในแง่คิดของ offroad หน่อยเออ
อืม
สำหรับการเล่น offroad ในป่าอ่า
ก็ ไปให้ได้ กลับให้ได้ ไปให้ถึง
อ่าตามนั้นนะครับ
<laughs> ทุกที่
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ลากันครับสวัสดีครับ
ครับ